สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดลองนะครับสำหรับหน้าจอโทรศัพท์เรา อาจจะมีรอยร้าวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นรอย แมวข่วนนะครับหรือรอยขนแมวนะครับ แล้วเราก็มาทำการใช้ นะครับก็จะเป็นรอยร้าว ครับเราก็จะใช้ยาสีฟันนะครับ ลองดูนะครับว่าจะ สำเร็จได้ผลจริงอย่างที่ ฝรั่งเขาทำมาให้ดูหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ยาสีฟันนะครับ ทาไปนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ เพื่อให้ยาสีฟันเราลองแห้งนะครับ ก็ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ จะได้รู้ว่าฝรั่งนะครับเขาจะแกล้งเราหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 นาทีครับ เพื่อรอให้ ยาสีฟันเรา ซึมซับเข้าไปในรอยร้าวนะครับ ครับหลังจากเราทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ เราก็จะมาเช็ดนะครับ นี่นะครับสรุปว่า รอยร้าวเรานะครับที่ร้าวอยู่นะครับ หลังจากที่เราเช็ดแล้ว รอยร้าวก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็รอยขีดข่วนนะครับ ที่เป็นรอย ขนแมวนะครับ หรือแมวข่วนนะครับ ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ สรุปก็คือว่า ใช้ยาสีฟันนะครับ แก้ไขแก้ปัญหาหน้าจอแตก ไม่ได้ผลนะครับ ก็อย่าทำนะครับ เปลืองยาสีฟันครับ แต่ จะดีขึ้นหน่อยก็ตรงที่หน้าจอเราสัมผัสลื่นขึ้นนะครับ ก็สรุปคือก็คงจะเป็นการ ใช้ยาสีฟันทำความสะอาดหน้าจอนะครับ ให้ลื่นขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ